สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับ กับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นน้ำราดหมูแดง เป็ดย่างก็ได้หรือหมูกรอบก็ได้ท่านผู้ชม เครื่องปรุงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันครับ อันนี้เราใช้นมสดแทนเป็นสองร้อยกรัม แล้วก็เป็นนมพร้อมมันเนยคาร์เนชั่นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็จะเป็นเต้าเจี้ยวบดหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็จะเป็นพิเศษขึ้นมาสำหรับสูตรนี้ก็จะมีสกิปปี้ เป็นถั่วบดสกิปปี้นะครับห้าสิบกรัม แล้วก็เป็นน้ำมันหอยสามสิบกรัมซีอิ๊วขาวสามสิบกรัม แล้วก็เป็นผงปรุงรส สิบกรัม แล้วก็จะเป็นผงชูรสสิบกรัม เราจะใส่ชูรสด้วยสำหรับสูตรนี้นะครับ แล้วก็จะมี เต้าหู้ยีแดงสองก้อน แล้วก็จะมีงาคั่ว หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นผงพะโล้สองช้อนชา แล้วก็จะมีน้ำมันงา แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำ ก็จะมีกระเทียมนี่นะฮะ แล้วก็เป็นหอมแดง หรือจะเป็นหอมแขกก็ได้ รากผักชี ขิง ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็จะเป็นเครื่องเทศจีนก็จะเป็น โป๊ยกั๊กอบเชย แล้วก็ใบกะวาน ท่านผู้ชมสามารถปั่นได้เลยนะครับ อันนี้ที่เหตุที่ว่าซอยมาสับมาให้ชมอย่างนี้จะได้ ท่านผู้ชมจะได้เห็นแบบรวมๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเป็นวัตถุดิบประมาณนี้ น้ำเปล่าหนึ่งกิโลนี่นะครับ นำกระทะมาตั้งเตานะครับ เติมน้ำมันนิดหน่อยพอนะครับ เป็นน้ำมันใสนะครับ เราก็ลงเครื่องเทศลงไปเลยครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ
Fine. 아무렇지 않은
ประมาณนี้นะครับ
아무도 모르
แล้วเราก็จะมาผัดเครื่องเทศให้หอมก่อนนะครับ
티가 났나 봐.
คั่วไปเรื่อยนะครับ ใช้ไฟเบาไปก่อน
너와 함께 했었던 시간이
พอเหลืองหอมแล้วนะครับ เราก็มาลงเป็นส่วนผสมต่างๆเลยนะครับ นมสด สองร้อยกรัมนะครับ นมคาร์เนชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม เต้าเจี้ยวบด หนึ่งร้อยกรัมครับ ลงไปเลย สกิปปี้ห้าสิบกรัม น้ำมันหอยสามสิบกรัม ซีอิ๊วขาวสามสิบกรัม ผงปรุงรสสิบกรัม ผงชูรสสิบกรัม เต้าหู้ยีแดงสองก้อน ผงพะโล้สองช้อนชา น้ำมันงาสองช้อนชา งาคั่วแล้วก็ซีอิ๊วดำไว้เติมตอนท้ายนะครับ แล้วเราก็มาเคี่ยวเลยนะครับ ใช้ไฟเบา คนให้รสชาติละลาย ขั้นตอนนี้ใจเย็นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาเติมเป็นน้ำเปล่าหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราก็มาเคี่ยวต่อเลยนะครับ เราจะใช้ไฟกลางนะท่านผู้ชม ใช้ไฟกลางเคี่ยวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาเติมเป็นซีอิ๊วดำให้สีสวยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็นำไปกรองนะครับ แยกเครื่องเทศออกนะครับ นี่นะฮะ ใช้กระชอนตะแกรงนะฮะกรอง นี่นะครับ สีก็จะสวยๆเลยนะครับ แล้วเราก็มาลงเป็นงาคั่วของเราหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ
그래서 더 생각나나 봐. 자꾸
นี่นะครับ เท่านี้น้ำราดของเราก็ได้แล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทำทานทำขายก็ได้นะครับท่านผู้ชม ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ